สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันย์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นดวงชะตาของท่านก็จะมีดีบ้างมีสิ่งที่ท่านต้องระวังบ้าง ในช่วงนี้ก็ถือว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ได้ สิ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงนี้ก็ในเรื่องของการเงินการทอง ในช่วงของต้นเดือนนี้นั้นอาจจะติดขัดหรือว่าขัดสนได้ ถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ท่านยับยั้งไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปลงทุนจะเป็นการดีบางครั้งท่านลงทุนไปแล้วก็จะไม่ได้กำไรทุนก็จะหายกำไรก็จะหด บางท่านถึงกับเลิกกิจการไปก็มีในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นบางท่านก็ทำไปแล้วก็มีเพียงพอกินพอใช้ไม่เหลือเก็บบางคนก็มีปานกลางไม่ถึงกับอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นในเรื่องของการลงทุนในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นให้ท่านระงับหรือว่ายับยั้งไว้ก่อน ในเรื่องของการลงทุนจะไม่เหมาะกับดวงชะตาของท่านชาวราศีกันย์นั้นจะทำอะไรให้ชะลอไปให้พ้นจากเดือนพฤศจิกายนไปก่อนแล้วค่อยลงทุนท่านจะดีในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกันย์นั้นยังอยู่ในจุดยืนที่ไม่ดีตั้งแต่ในช่วงของวันที่เก้ามีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีธนูท่านจะหยิบจับอะไรจะติดขัดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเอาไว้การทำงานอีกเช่นเดียวกันท่านทำงานอะไรในช่วงนี้มักจะมีการผิดพลาดบ่อยครั้ง ทำอะไรก็จะมีคนคอยจ้องจับผิดท่านอยู่ในเรื่องของการงานในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ถือว่ายังไม่มีความสำเร็จทำงานส่วนรวมก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีการละหองละแหงเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานบางคนก็ไม่อยากให้เราได้ดิบได้ดีบางคนก็คอยเอารัดเอาเปรียบชิงดีชิงเด่นกับตัวเราบางทีเราก็เบื่อหน่ายในเรื่องของการงานแต่ก็ขอให้ท่านนั้นจงหมั่นอดทนเข้าไว้ต่อไปก็จะดีงานก็จะมีให้ท่านได้ทำไปเรื่อยๆในช่วงนี้ท่านอดทน บางครั้งนั้นท่านจะมีการเบื่อหน่ายอยากจะย้ายงานก็มีในช่วงนี้แต่ก็ขอให้ท่านทนเอาไว้ จะเป็นการดีในช่วงนี้ในเรื่องของสิ่งที่ท่านต้องระวังอีกอย่างในเรื่องของของใช้ของสอยหรือว่าการเงินการทองอาจจะมีการบกพร่องหรือว่าอาจจะมีคนมาขอหยิบขอยืมถ้าหากว่าเราให้ไปแล้วสูญแน่ในช่วงนี้เพราะว่าในเรื่องของการเงินนั้นดวงชะตาของเรายังอยู่ในจุดยืนที่ไม่ดีการทำมาหากินในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะประกอบกิจการอะไรก็จะขาดทุนอยู่เสมอการทำมาหากินจะไม่ค่อยคล่องตัวแต่พอพ้นจากเดือนพฤศจิกา ช่วงในวันที่สิบหกหรือว่าในช่วงท้ายๆเดือนของพฤศจิกายนนั้นดวงของท่านจะเริ่มดีขึ้นเพราะว่ามีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนจะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกันนั้น มีความโดดเด่นเกิดขึ้น และก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการงาน ถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็เริ่มลงทุนได้แต่จะเหมาะที่สุดในช่วงของเดือนธันวา ในช่วงของวันที่สี่จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีตุลนี้จะทำให้ดวงของท่านนั้นแข็งแกร่งชาวราศีกันนั้นจะทำอะไรก็ให้ท่านลงมือทำได้ในช่วงของเดือนธันวาคมจะเป็นโชคเป็นลาภและจะเป็นดวงที่ดีสำหรับท่านท่านจะประกอบกิจการอะไรลงทุนอะไรก็ให้ท่านรีบทำได้เลยงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะราบรื่นจะมีความสำเร็จและจะมีความอุดมสมบูรณ์ท่านจะเป็นคนอีกหนึ่งคนที่เรียกว่าได้จับเงินก้อนและอาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนในช่วงของวันต่อไปดวงชะตาของท่านนั้นถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือน ธันวาคมนี้นั้นดวงชะตาของชาวราศีกันนั้น บ่งบอกได้เลยจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูท่านอย่างมากมายท่านจะทำอะไรหยิบจับอะไรจะมีคนคอยให้กำลังใจท่านอีกต่างหากท่านจะทำงานการการค้าขายก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นถ้าหากว่าท่านขายทางหน้าร้านหรือขายทางออนไลน์อันนี้ก็จะเป็นดวงของท่านอย่างดีท่านจะได้กำไร ที่งดงามงานของท่านที่ท่านทำนั้นจะมีความสำเร็จอย่างสูงบางท่านนั้น ออกไปทำงานนอกสถานที่ก็มีก็ไปทำงานเช้าไปเย็นกลับก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่างานของท่านนั้นมีมาอยู่เรื่อยๆผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นดวงชะตาของท่านก็ไม่ค่อยดีเท่าไรนักการงานที่ท่านทำก็ตกอับอยู่ในช่วงก่อนนั้นถือว่าชาวราศีกันย์สะดุดอยู่มากในเรื่องของการงานการเงินในช่วงก่อนนั้นก็จะไม่ราบรื่นท่านทำงานอะไรก็มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีการติดขัดในเรื่องของการงานบางทีท่านนั้นเหน็ดเหนื่อยอย่างมากก็มีคนเอารัดเอาเปรียบท่านท่านก็มีการท้อหรือว่ามีการเบื่อหน่ายมาพักหนึ่งในช่วงก่อนนั้นในเรื่องการเงินอีกเช่นเดียวกันท่านมีใช้มีสอยก็มีเล็กๆน้อยๆไม่พอจะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมออยากได้อะไรก็ไม่ได้ในช่วงนั้นถือว่าในเรื่องของการเงินการงานก็มีความสะดุด ในเรื่องของความรักความใคร่ขนาดเพื่อนกันก็ยังมีการเหินห่างหรือว่ามีการ เมินเฉยก็มีในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของเรานั้นไม่สมพงษ์กับสิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่แวดล้อมนั้นอีกเช่นเดียวกันก็ถือว่าดวงของเราไม่ดีในช่วงก่อนนั้นแต่ ต่อมาในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ก็ถือว่าจะเป็นดวงที่ดีหรือว่าเป็นเดือนที่ดีเดือนที่ดีดวงก็ดีเพราะว่าดวงชะตาของท่านนั้น เกิดการสดใสมีความสว่างไสวเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่ดีก็ละทิ้งไว้ในเดือนที่แล้วเราจะไม่นำพาติดตัวมาเพราะว่าเป็นบทเรียนที่สอนสั่งเราเราก็จะมีความรู้และจะมีการพัฒนาในวันต่อไปจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกันนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของเดือนธันวาก่อนที่จะสิ้นเดือนหรือว่าก่อนที่จะสิ้นปีนี้ดวงของท่านจะมาแรงแซงทุกโค้งการทำมาหากินก็จะมีความสดใส มีความสว่างไสวดวงชะตาของท่านจะดีคู่รักคู่ครองก็เอาอกเอาใจดีทำอะไรก็ให้ความปรึกษาหารือจะมีโชคมีลาภเขาเป็นผู้ที่ชี้แนะแนวทางในการทำมาหากินเราอีกต่างหากการเงินการทองนั้นก็ถือว่าหาไม่ยากไม่อยู่ไกลท่านจะเอื้อมหยิบเมื่อไรก็ได้ถือว่าการเงินการทองนั้นมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านท่านเคยทำงานอะไรหรือว่าทำร่วมลงทุนอะไรกับใครในช่วงก่อนนั้นท่านก็จะได้เงินปันผลและเงินที่ท่านลงทุนไว้ก็จะได้มาหาท่าน ในช่วงนี้การเงินการทองถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีดวงชะตาราศีก็ดีในช่วงของเดือนธันวาคมติดต่อกับเดือนมกราคมในช่วงต่อไปนั้นดวงของท่านจะดีมีความสุขมีความเจริญท่านจะทำอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการเหมาะกับการที่เป็นนายหน้าอีกต่างหากตัวท่านในช่วงนั้นท่านจะเป็นนายหน้าจัดซื้อจัดหาหรือว่าจัดซื้อจัดขายอะไรก็จะได้บางท่านเป็นนายหน้าซื้อที่ซื้อทางก็จะได้กำไรกำไรได้ในหน้าที่ดีท่านเป็นคนที่เรียกว่าพูดจาเพราะใครเห็นใครฟังใครก็นิยมใครเห็นใครก็ชมเพราะว่าท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์อีกต่างหากในเรื่องของการเจรจานั้นจึงทำให้ตัวของท่านนั้นมีชื่อเสียงโด่งดัง ใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็ชมเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ถือว่าสุดยอด ไม่มีอะไรเข้ามาเหนี่ยวรั้งดวงชะตาของท่านได้การอยู่กินหรือว่าการครองเรือนคู่รักคู่ครองก็ดีในช่วงต่อไปนั้นก็ถือว่าเขาให้กำลังใจเราเราจะทำอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ หรือสำหรับคนที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็ยังดีท่านจะมีความสุขสนุกสนานไปกับเพื่อนฝูงหรือสนุกสนานไปกับ ไปกับการทำงาน การทำงานของท่านก็ทำไปมีความสุขไปในช่วงนี้จะมีคนคอยให้กำลังใจท่านและให้มีการสนับสนุนกันไปเรื่อยๆดวงชะตาราศีจะดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้วอย่างมากมาย คนรักคนใคร่ก็ดีในช่วงต่อไปนี้การทำมาหากินก็มีความที่เรียกว่ารุ่งโรจน์ลงทุนอะไรก็จะได้ผลดีกับตัวของท่านทุกสิ่งทุกอย่างเรามาสรุปให้ท่านได้รับฟังกันก่อนว่าชาวราศี กันนั้นในช่วงของเดือนธันวาคมทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแต่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเกยโชคลาภและบุญวาสนาก็จะเปิดให้ดวงชะตาของท่านนั้นได้รับแต่สิ่งดีๆคนที่เคยเกลียดเคยชังกันในเมื่อครั้งก่อนก็จะแพ้ภัยตัวเองเขาอาจจะไม่มารบกวนอะไรกับเราทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะขึ้นอยู่กับตัวเราเราทำมาหากินในช่วงนี้ยิ่งทำยิ่งขยันก็ยิ่งมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านบางคนนั้นมีเหลือเก็บเหลือใช้มีเหลือฝากอีกต่างหากการเงินการทองถือว่าท่านไม่เดือดร้อนสำหรับชาวราศีกันในช่วงของเดือนธันวาคมก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา จงใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟัง เมื่อฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่าน จงโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับ สวัสดี